ดีจ้าพบกับแม่มะลินะคะ ตอนเช้าๆนี่นะคะ กินต้นกล้วยนะคะ กินต้นกล้วยรอคะแนนนะคะ รอผลไม้นะคะ คะแนนคุณแม่เมื่อคืนนี้นะคะ ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาป้อนผลไม้คุณยายนะคะ เลี้ยงคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ เดี๋ยวลูกควานนะคะ ก็จะเอาส่วนแบ่งมาให้นะคะ คะแนนเมื่อคืนนี้นะคะ แม่พระพ่อพระนะคะ มาเมตตานะคะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ ผลไม้ของคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ แม่เจ้าคุณก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนแบ่งของแม่มะลินะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาไม่เคยลืมนะคะ ช่องเล็กๆคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ แม่มะลิ <coughs> ทักทายแม่แม่ก่อนเร็ว ทักทายแม่แม่ก่อนเร็วมันจะรู้นะคะ คุณแม่จ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็มีความหมายมากๆเลยนะคะฝนตกลงมาแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าฝนตกลงมาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า ขอบพระคุณมากๆจ้า บ๊ายบายจ้า